มาจ้า มื้อนี้พามาซิมยำพี่น้อง ยำสี่ไข่ว่าซั้นเพิ่นว่ามีไข่ปู ไข่แมงดา ไข่ปลาหมึก แล้วก็อิหยังไข่แดงเค็มบ่ คิดอยากไหมพี่น้องเห็นเขาเจ้ากินอั่นยำยกร้านอิหยังนี่ล่ะ แต่ว่าเราอยู่ไกลทะเลเนาะ เราก็ได้แค่นี้แหละ จัดเลย อืม จานนี้คือสองแพ็ค แพ็คละร้อยยี่สิบ ราคาก็ไม่ถูกไม่แพงเนาะ ไข่พี่น้องมันมีแต่ไข่แพงๆ อืม ไข่ปูนี่เหลืองๆ อันนี้ไข่ ไข่แดง ในแพ็คมีผักมีน้ำยำอิหยังพร้อม ก็คือพร้อมรับประทานเลย อืม รสเปรี้ยวนำเลยจ้ะ เปรี้ยวนำเผ็ดตาม อืม คำนี้ได้ทั้งไข่แมงดา ไข่หมึก ไข่ปู แล้วก็ไข่แดง อืม เมนูกับแกล้มพี่น้อง กินกับกับแกล้มนี่เข้าท่าเลย เปรี้ยวซี้ด แซ่บแซ่บนำกันจ้า